สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าไทยลาว นครพนมครับผม ตลาดเช้าวันจันทร์ของกะมา แม่ค้าเพิ่นยังดังไฟอยู่ โอ้โห ปลายังเลยนี่ ปลาโจกใหญ่โอ้โห ปลาโจกปลาโจกคุณ มันกำลังดังไฟอยู่ ต้มยังครับต้มมะหอยบ่เนี่ย <laughs> หนึ่งไก่แล้วอะเอ้ยปลาโจกใหญ่เลยครับเด้อ ปลาเป็นถุงก็มีเพิ่นเอือบให้แล้ว นี่เบิด ครับ อืม ให้ก็แม่นโอ้ ปลาหลายเด้อครับเด้อ กินนู่นก็มีปลาก็หลายครับ โอ้ย หมักม่วงหมักแก้ว โอ้ย ปลา เพิ่นเอิ้นบักหอยอิหยังหอยขี้กระต่ายบ่ครับ
ยายยาย
โอ้
ยายสี่สิบซะ
ย
สามแปดจ้า
ขายเป็นโลบ่ครับหรือจังไดโลเท่าไหร่ครับหอยอันนี้ โลละเก้าสิบเด้อครับเด้อบักหอยน้อยบักหอยขี้กระต่ายเฮานี่ อืมโลละเก้าสิบบาทโอ้โหข้าวหมุนกับเห็ดเพาะก็มีเนาะ โอ้ ครบ
ไม่หอม ฮัลโหล
ไฟบ่เฮ้ยหนัง
หนังเพิ่นว่าหนังร้อยเลยเพิ่นว่า
หนังร้อยเปอร์เซ็นต์โลเท่าไหร่นะครับมื้อนี้
เอาเอา เออสามร้อยแปดสิบจ้า
สามร้อยแปดสิบนะครับเด้อ
หนัง
เห็ดเพาะหนังของลาวร้อยเปอร์เซ็นต์ของเก่าขึ้นมาบางหันเนี่ย
ของลาวร้อยเลย
คุณ ครับพิสูจน์เลย สามร้อยแปดสิบ ไปพี่น้อง ไป เบิ่งน้ำกันครับ ปกติก็สิเพิ่นสิย้ายเต็มเบิดนี่แหละครับแต่ว่าเฮามาเช้าเพิ่นบ่ทันได้ย้ายปานใดคุณแม่เราก็ขายอยู่นี่โลด โอ้ยกุ้งน้ำของบ่ครับเนี่ยคือมาโตใหญ่แต่อีแม่ ใส่ตุ่มเอาขึ้นมาใหม่ๆนั่งขายอยู่ข้างทางนี่โลด <laughs> กุ้งฝอยแต่ว่าโตบักใหญ่หนึ่ง เราขึ้นมา
กุ้งน้ำโขง
แม่นแล้วว่ากุ้งน้ำของ
ตัวใหญ่
มีหยังนั่นน่ะเพชรพอเฮ้ยหอยหอมไปเบิ่งหอยหอมกันเฮา โอ้ยมันเริ่มมาแล้ว บักหอยเดือโอ้ยบักหอยอัน
หอยหอม
หอยหอมเด้อครับเด้อ อ๋อมาใหม่ๆแล้วเกียกขี้ดินขี้ดอนอยู่ โอ้ขายเป็นโลบ่ครับไม่จังได
จ้าขายเป็นโล
โลเท่าไหร่ครับตอนนี้หอยหอมเฮา
ตัวนี้ส่งร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอันนี้ตัวใหญ่แน่เนาะครับเนาะตัวใหญ่ โอ้ป้าเพิ่นคล้ายๆหอยเดือเนาะครับเนาะ บักหอยเดือแต่ว่ามันมันคล้ายๆกันครับคุณน่ะเห็ดผอเราก็มีเด้อพี่น้องเห็ดผอ เห็ดผอเท่าไหร่ล่ะครับมื้อนี้
เห็ดหอมของเพิ่นแต่ว่าสองร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
โอ้โอนเป็นอันนี้ไอ้ฝ่ายนำบ่ครับไม่จังไดโอ้เห็ดผอฝ่ายเด้อครับเด้อครับเราขายบักหอยเดือโอ้ยบ่แม่นบักหอยหอม
แม่นเห็ดเพาะฝ้ายจ้ะ
หอยหอมครับหอยหอมนะ แม่ค้าเพิ่นกำลังขนของมาแต่ฝั่งสปป.ลาวเด้อครับ นะปกติมันสิเต็มเบิดแหละครับเนี่ยแต่ว่า เอามาไว้เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ตั้งเดี๋ยวผมพายางให้เบิ่งจะข้าวหนึ่งดู อึ๊บยางมันจะข้าวหนึ่งดูเรากำลังขนของขึ้นมา คุณนะครับเมืองเรือ กำลังขนของขนหยังขึ้นมาจากเรือเลยครับผม กำลังแบกของขึ้นมาตะเรือ คุณนะครับ คนซื้อก็มายืนถ่าคนขายก็มายืนถ่า กำลังแกะทรงแกะสอบ นะครับ เอ้ยเฉียดแห่ง เฮ้ย เฉียดแห่งซะมาโผดเถอะ
ขาหน่อยไหมขาใหญ่ เจ้าเฮ็ดเห็ดเพาะเฮีย
ฮะ
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ว้ายสร้างว่าเดี๋ยวใส่ละ โอ้ก็เจ้าหามขึ้นมา โอ้ย โอ้กำลังมาเลยครับเด้อ น้องก็มา น้องเฮ็ดพอ แบกกับแบก เฮ้ยบรรยากาศ สุดยอดบรรยากาศเลยครับผมแนวมาขามาขาย อืม คุณนะ คุณนะแบกของขึ้นมาแล้ว นี่นะครับเด้อ นะโอ้ยเห็ดฟงเห็ดผอบักหอย โอ้กระสอบอีปู อีปูหน้าบ่ครับเนี่ย ปูหน้าปูหินปูหน้าก็มี มาหอย โหดอีหลีครับ กำลังลังขึ้นมาแล้วครับเอ้ย โตนฟอน อาบเลยได้นะ
ยังไม่สแกนแน่นั่น
ได้เราหาบไปแล้ว โทษนะครับ อันนี้ก็ด่านเพิ่นบ่ทันได้เปิดนะครับก็มารอ จุดผ่อนปลนการค้าธาตุพนมครับผมเปิดวันจันทร์กับวันศุกร์ครับหกโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงเลยครับเด้อ เปิดวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ หกโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งครับสี่โมงแลง สินค้าเก่าขึ้นมาทางพี่ครับผม นะ นะ
เอาเบอร์ไหน เอ็กซ์แอล
หลายแล้วครับเด้อ ครับกำลังมาอีกสองลำสามลำ ชีปูหน้า เอ้ยนี่ตัวอีปูหน้าเลยครับเด้อ ตรงนะดูนะ มันกำลังเทปูหน้าเลย
อ่ามาจ้องจ้องบานนั้นว่าเยี่ยนมีตัวใหญ่มาน่ะ อยู่ใช่
นาปูนาปูหน้าบ้านเพิ่นไหลหรือเด้อครับเด้อฝนตกเนี่ยปูมันออก
บอกคนเนี้ยมันเศร้ามันเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> ปูฝนใหม่เนาะพอเนาะนี่กับแม่นเบิดเด้อนี่เบิ่งเด้อพ่อพี่เต็มอยู่พี่ สองถุงสองถุง ตะวันซ้อนนี่ปูออก หลายหุ่นเนาะ อ่ะ อ่าไปแล้วว่าเลย เติ้งปลาดุกเห็ดผอหลายอย่าง ไปแล้วครับว่างแผงไผแผงมัน นะพี่น้องเอ้ย คักขนาด ปูหน้า นี่ครับผู้แบกมากกำลังแบกมาก คนแล้วครับ เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังแกนั่นครับผมเปิดหกโมงเช้าครับถือว่าเปิดเช้าอยู่ครับตลาดไทยลาวธาตุพนม เปิดวันจันทร์ครับผมมื้อนี้เป็นวันจันทร์ตลาดไทยลาว อำเภอธาตุพนมครับเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงเช้าถึงสี่โมงแลงครับ สินค้าพุ่นเนาะไม่งั้นเบิดได้ครับว่าง เออ เจ้าน้อยเพิ่นเฮ็ดบัตรให้หยังมาแล้วเพิ่นก็สิมาว่างยายนี่แหละครับ บักตาลบักตาล แม่งแข้ง ยังระบาดเลย จักจัน จักจันแม่งแข้งคอ มันซ่อนนะครับเด้อ จักจันเพิ่นก็เลือกได้ อืมถ้าผมเบิ่งแม่งอันนี้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันอันนี้เพิ่นเอิ้นแม่งอีหยังนะครับแดงๆนี่แหม
โลจักบาท แม่งกอกน่ะ
แมงกอก โอ้
แมงมะลิน่ะนะ
แมงมาลี่มันก็ตัวใหญ่แท้ <laughs> จังว่าผมว่ามันก็ตัวใหญ่แท้ โอ้โลโลเท่าไหร่นะครับแมงอันกอกนี่แมงมาลี่อีหยังหกร้อยห้าสิบนะครับเด้อเนาะแม่นบ้านเฮามันอยู่ตัวนั้น <laughs> คงเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆพวกเนี้ย ไม่จักจั่นเด้อพี่น้องเด้อ หลายขนาดเลยแมงแข้งคอก็เลือกได้ แมงแข้งคอโลเท่าไหร่ครับ หกร้อยเด้อครับเด้อ แมงแข้งจักจั่นก็มี ร้อยห้าสิบเนาะปกติลงมานี่ทีนี้แม่เราขายข้าวหลามใหญ่ข้าวหลามยักษ์เดี๋ยวก็จังขึ้นมาเบิ่งครับวนไปทางล่างก่อนเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องสปป.ลาวเฮากำลังทาขึ้นมา พุ่น บักพริกแม่เราว่า พริกปลูกเองขายเองเก็บมาใหม่ๆเลยครับ นะครับมันกำลังย้ายของอยู่ครับมันก็เลยบ่ทันปานใดปกติเต็มเบิดแหละครับหม่องนี้ นอวงนอไหว โอ้ยเขาลงไปบ่ได้ดอกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลัง วางของย้ายของอยู่ เขาย่างข้างบนดีกว่าครับอยากลงไป เกะกะแม่ค้าเพิ่นกำลังย้ายของอุ้ยพ่อเฮ็ดเพิงแล้ว อุ้ยเฮ็ดเพิงท่าม เฮ็ดเพิง
บ่บ่มีแต่อันนั้นแหละ
ถุงเท่าไหร่นี่แม่เฮ็ดเพิง
เออสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อ เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง โอ้ยแม่ค้ากำลังย้ายของ ย่างครับ แม่งกินออกกินนู่น
เอาถุงนี่ถุงได้มาถุงเลย
เนี่ยพุ่นนะโอ้ยส่วนอีปูหลาย ปูหน้าหลายเด้อครับเด้อ ไม่ยังล่ะพอเฮ็ดปวกได้มาใส่คือไว้แท้ <laughs> ว่างลงได้เลยบ่โอ้ยไปไว้ก่อนด่าดีก่อนเว้ย เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกว่าซั่นพุ่นน่ะอีปูบานนี่ อีปูแม่นอีปูหน้าคือปูแดง มันคือตัวใหญ่ครับเด้อครับว้า
มันเกิดโดนครับ
มันเกิดโดนมาเลยตัวใหญ่
แมน
<laughs> อันนั้นเกิดเกิดเกิดน้อยเนาะนั่นบ่ทันโดนปานใด
แมน
โอ้ยโตนฟ้อนเลยครับแม่นเบิดได้พี่ก็สอบว่างอยู่พี่ก็แม่น ปัดเถอะ ปูหน้าบ้านเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อ โอ้ย โหดโพ โอ้ย เอาลงได้แล้วล่ะ เอาลงมาเบิ่งทั้งล่างกันนะพี่น้องกินนู่นหน่อใหม่แล้วโอ้หุ่นเก็บใหม่ๆกำลังแต่งเลย โอ้ยพี่ เฮ้ยเบิดกบหน้ากบหน้าพุ่นนะคุดจีแม่งอันนี้น้อยถุงเท่าไหร่นี่ครับ
ร้อยหนึ่ง
คิดนู่นน้อย ถุงละร้อยนะครับโอ้เฮ็ดละโงกแล้วก็มีนะครับ เฮ้ย จักบาทละครับนี่ถุงหนึ่งไข่ใหญ่ๆนี่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับเด้อ เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก มาแล้วมาแล้วพุ่นนะ ของกำลังย้ายย้ายไปเลยครับแม่ค้าเพิ่นกำลังย้ายของอยู่ เข้ากับมาป่วนเพิ่นก่อน นะมาปอเฮ็ดพออีกแล้ว เฮ็ดพอเฮ็ดพอ เนี่ยเราเลือก นี่ครับ คุณนะโอ้ยบักหอย บักหอยขี่กระต่ายหน่อยบักหอยอย่างโอ้ยคือเดือดหลายบักโลเท่าไหร่ครับอันนี้
ขายราคาส่งละแปดสิบบาท
โอ้แปดสิบบาทเพื่อเดินบักหอยขี่กระต่ายเด้อเนาะครับเนาะ
หอยขี้กระต่ายเจ้าบ่ซื้อมาขาย
หอยขี่กระต่ายเด้อครับเด้อ โอ้ยเดี๋ยวผมรอเบิ่งก่อนแม่อันนี้เลยหันหอยหอม
อันนี้ละโลร้อยเจ็ดสิบขายส่ง
ร้อยเจ็ดสิบนะครับเด้อขายส่งแม่เราขายส่งโอ้ยโตนฟอนได้มาเป็นซอบักใหญ่หนึ่งเลย เฮ้ย เอา เอาไปเบิ่งทางหน้าน้ำกัน นะ อ่ะ ไปก่อน ราคายังใหญ่ไว้อยู่ ต้นเดือขึ้นมาปานใดครับเขียดโมกบหน้า หนังแห้งหนังเข้ม นมใหม่ เฮ็ด ปลา
เอาเอาเงินให้เจ้าก่อน ห้าสิบ
สอนด้วยครับ
ไปหา ค่อยจะเพื่อที่มาหาหาเจ้า
นะเพิ่นย้ายบ่ทันแล้วปานใดครับแต่ว่าเฮามาก่อนถ้าฮอดยามแล้วนี่ มันสิหลายแห้งครับเฮาสิย่างยาก ตอนนี้เฮาลงมานี่ก่อนนะครับเนาะ โอ้ยเพิ่งเฮ็ดพอนำแม่เรา แม่โลเท่าใดล่ะครับมื้อนี้เฮ็ดพอ โอ้เฮ็ดพอหนังเด้อครับเด้อ ดอกใหญ่ๆก็อ่อนเด้อครับเบิ่งนะ ดอกใหญ่ๆมันบ่ได้แก่เด้อครับเลือกเอา นะ อ่อนเบิดแล้วว่ะ อืม สี่ร้อยเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเด้อครับเด้อเอาเพิ่นเอามาแตะฟังฟังลาวบ่ครับ เฮ็ดมาแตะฟังลาวเด้อครับเก็บมาใหม่ๆเลยแล้วว่ะ นะ โอ้ได้กินหอมขนาดเลย ครับ โลละร้อยเลยครับเด้อพุ่นนะ โอ้นี่มีเห็ดผึ่งท่ามน้ำบาดนี่ เห็ดเผิ่งก็มีแล้วเด้อครับเด้อเห็ดเผิ่งก็งามๆเลย ดอกกำลังพอดีเลยเห็ดเผิ่ง
แมงแคงจ้า
แมงแคงกองเท่าไหร่ล่ะครับนี่แมงแคง ร้อยเดียวร้อยเดียวแมงแคงเคาะแมงแคงจิก
นางมันแข็งคอจ้ะ
อืมเป็นเป็นนางผมว่าอยู่แมงแคงจิกก็ตัวใหญ่แท้เป็นนางมันเนาะครับเนาะ โอ้ยอันอันจังซี่นะครับถุงเท่าไหร่
โลละสามร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้ยดอกหน่อยๆพอดีแกงเลยเห็ดเผิงท่าม เห็ดเผิงกับมาแล้วเด้อครับเห็ดเผิงเห็ดเผิงผักหวานเห็ดพอ เฮ้ย เอาจังขึ้นไปเบิ่งล็อกตึงๆเนาะพี่น้องคุณเนาะตอนนี้เขามาทางล่างพี่ก่อน ผักเรางามๆเลยโอ้ยปลากดเนี่ย กำลังย้ายปลา ปลากดปลาของปลาซิวกองละเก้าบาท พริกปลาย้อนมีเบิดครับคุณนะเรียกพี่ดอกแม่ค้าพ่อค้าเราบ่ทันได้มาอยู่ รอด่านเปิดหกโมงครับตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้ถึงหกโมงแล้ว อันนี้สินค้าบางส่วนมันก็ขึ้นมาก่อนแล้ว ครับ เนี่ยเราเลี้ยงปลาไว้ เอ้ย ปลาปลาปลา ผมสอน มันกำลังย้ายของอยู่ครับ ผักกะห้าบาทสิบบาทปลา
ห้าบาทได้มาเดียว
ห้าบาทสิบบาท
ไปหลายมันเปื่อย
เปื่อยนะ
นี่พี่น้อง
เหลือน้อยนึง มันหาคนนุ่งเขาหวานนี่หรอก
เดี๋ยวพี่น้องมาขึ้นมาว่า
เนาะ แล้วกำลังนมใหม่หน่อยแล้ว งามๆเลย
มันได้เงินพันแล้วเนาะว่าได้ทอด โอ้ย เราว่าคืนไปเลยปลา ขายปลาโลละสี่สิบห้าสิบบาทมันคือเงินหกพันปลาตัวนี้
นู่น
เปิดกระเป๋าบ้างไหมบอเซียนะ เออบ่อึดแล้วใบพันกูนะ
เขียดแห่งกันนี่ แผนกนับ
เขียดแห้งว่าจ้า
ที่นู่นก็กำลังนับ
ไว้หลังรถเขาลัก
เขียนแหงมาจากเพิ่นว่า
เขียดแห้งงามนะจ๊ะ
ฮะ แมนเขียดแห่ง
โว้ย เพิ่นว่าเขียนแหงมาจากทางนี้ว่าแม่นเขียนแหงเพิ่นว่า
โอ้นึกว่าเพิ่นถามว่าเขียดแห่งบ่เออแมนเขียดแห่งอยู่
ว่าเจ้าสิซื้อเขียนแหง
โอ้ <laughs> นึกว่าเราถามว่าแม่นเขียดแห่งบ่เออแมนอยู่ <laughs> นะครับ แมนจิโปม โอ้พุ่นน่ะจิโปมมันเริ่มมาแล้วเด้อครับเด้อ จิโปมกิโลถุงเท่าไหร่ครับไอ้นี่อันนี้
อันนี้ถุงละร้อยห้าสิบ
อืมเพิ่นกำลังสิโปงปีกแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นไปขุดเอาบ่ครับ เออเสียสิได้แต่ละตัว หูหูหนึ่งมันมีตัวหนึ่งเด้อเนาะ <laughs> เสียสิได้แต่ละตัวเด้อครับเด้ออันถุงน้อยนี่เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบห้านะครับเด้อ เพิ่นไปหาขุดเอามาแต่ไอ้ฝั่งลาวนะครับเนาะ นี่พี่น้อง มันกำลังสิโปงปีกน้อยแล้วจังน้อยฝนตกมาท่วมหูมันไปหาเก็บเอา <laughs> ครับน้ำท่วมเพิ่นก็หาเก็บเอากบหน้าเรา กองกองไว้แล้วก็ลังย้ายของครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังขึ้นมา เอาขึ้นมาเอามาเลาะไว้ก่อน จังน้อยนี่เต็มเหมือนเดิมนี่แหละครับ คนหมดทันมีเขาบ่ทันไปดอกนะครับเฮาก็ขึ้นทางไปดีกว่า คุณนะครับส่วนทางผมเพิ่นขึ้นมาก่อน ปกติทั้งหลังเฮานี่เพิ่นก็เต็มหมดแหละครับ นี่แม่นบ่ได้ของเพิ่นกองไว้เพิ่นก็ทันได้ย้ายของนะครับ อ้าวไป
จักโตสาวบาท
ไปเบิ่งกันนะ อืม
พวกเจ้าพากันไปเก็บเห็ด แข็งได้พันเห็นไหม
นี่พี่น้อง มันกำลังหาบของมา ย้ายของมาโหนฟ้อนอย่างเดียวฟ้อนแตะบักหอยนี่ละหลายคักพี่น้องเอ้ย หอยขี่กระต่ายหน่อย หลายขนาดนะ แล้วผมก็มาหัวบักหอยเชอรี่ นี่ก็กระสอบบักหอยเลยพี่น้อง นี่ตัวบักหอย หอยขี้กระต่าย
พะโล้แต่มื้อ มื้อวันจันทร์นี่เด้ ฝนก็ได้ เดี๋ยวพะโล้แม่ค้า
นี่พี่น้อง ผักมีสี่ใบ
ไข่ป่ายังอ่ะนะ
นะ
บ่จักคือกัน เอ้า ไข่ปลาในขอปลาในน้ำเขา ร้อยเดียวจ้า
อืม หาย้อนเรางามๆ ทางนี้อีกนะ กำลังเลือกผักเลือกอย่างกำลังย้ายของครับตอนนี้น้องก็มาพู ขามด้านมาแล้วก็หาของมา นะ โอ้ มีสี่ใบ นะ อีปูนะครับเด้อ อีปูหน้ามีแต่ตัวใหญ่ๆกับปูหน้าเราโอ้ย
ขายคือ
ว่ามันปูแดงแต่ปูหน้าตัวใหญ่อีหลีครับ
แม่ผู้แดงก็มีได้ตัวหนึ่ง
โอ้
อ่ะนี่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 
แม่นบ่แต่เออแต่ว่าผมว่าคล้ายๆกันแต่ว่าพวกนี้ปูนาเนาะครับเนาะมันตัวใหญ่โอ้ยเพิ่นไปขุดเอาบ่ครับเฮ็ดจังได
ไอ้ใส่รอบ
โอ้
ใส่รอบแล้วมันขาวรอบ
มันคือหลายคักเถอะครับโอ้ยปู หลายคักเด้อครับเด้อปูนามื้อนี้หลายเป็นพิเศษสิแม่นอีปูนาผมเห็นหลายกว่าหมู่เลยกับหัวบ่หอยเชอรี่นี่แหละครับ สินค้าเฮามื้อนี้หลายสุดแม่นอีปูนากับแมงกินูน นะ
เออกำเช้าสามกำห้า
แม่เรา แมงจีนูนแมงจีนูนแม่ละตัวใหญ่ๆ
สามกำห้าสิบ
นี่พี่น้อง
ได้
หอยแมงแข้งแมงหยังโอ้หลายเด้อครับเด้อ
แปดสิบบาทเอาบ่มีสามบาท
เป๊ะอ่ะครึ่งโลเหรอ
เลาะขึ้นมาโซนเทิงๆว่ะน้อง กำลังดังไฟเด้อบาดเนี่ย <laughs> ดังไฟฝิง
ดังไฟนึ่งไข่
หนึ่งไข่ไข่เข่าบ่ครับว่าไข่ลูกไข่หยังนี่บ่
ไข่ลูกเวียดนามจ้า
โอ้ไข่ลูกเวียดนามแล้วหนึ่งให้พร้อมเด้อครับเด้อดังไฟหนึ่งให้พร้อม หอยไข่มดแดงหน่อไม้แล้วก็ปอกให้เรียบร้อยจักบาทครับหน่อไม้นะครับ กองหนึ่ง
บาทจ้า
โอ้หน่อไม้ปอกไข่เรียบร้อยเด้อครับเด้อ ปูปลาผักโอ้พี่ สดๆเลยบาทนี่มันติไตออกแล้วอีปูเรานั่น ของแท้เลยสดๆไตออกเบิดแล้ว สดๆเลยนี่เราตัวใหญ่ๆอีปูใหญ่ลองเบิ่งเนี่ยโอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อีปูหน้าตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ไตออกเบิดแล้วสดๆเลยแล้วว่ะ สดอีหลี นะ <laughs> นี่เราตัวใหญ่ๆเลยครับเด้อเพิ่นขายเป็นโลบ่ครับอีปูหน้านี่ โอ้โลโลเท่าไหร่ครับปูหน้า โอ้โลละสามสิบบาทเด้อพี่น้องบ่แพงเด้อครับเด้อ ปูนาโลละสามสิบบาท ครับผมพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดไทยลาวนครพนมครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มาตอนเช้าๆคือฝนติดตกนี่แหละพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็กำลังย้ายของกำลังวางของ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวฝากติดตามอีก อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับเด้อสิไปรออีกสนทางหนึ่งสิพาพี่พ่อน้องไปรออีกสนทางหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ